สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ มารับจ้างนะครับอ่าไม่ได้มาทำของตัวเองนะ มารับจ้างไถ ไถนา เขาจะหยอดข้าวโพดนะครับ เอาน้องบีมาอีกแล้ว <laughs> ก็ ล้มคะนาให้เขาด้วยนะครับแต่ว่าน้องบีล้มไม่ได้นะครับ น้องบีล้มไม่ได้ก็เลยต้อง เอาน้องบีมาเก็บคะนานะครับเก็บขอบคะนา เฮ้ยไม่ใช่เก็บขอบคะนาสิเข้ามุมอ่าอยากเข้ามุมกันเนี่ย เพราะว่าพ่อตาแกยังเหมือนกับ เข้ามุมยังไม่เป็นนะครับประมาณนั้นแหละ ต้องผมต้องมาช่วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม โน้ตปตาอยู่โน่น ขับก็ต้องระวังดีๆเพราะว่าความง่ายเหลือเกินนะครับ แต่ว่าเรื่องไถไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นผานบุกเบิกเลยไถเข้าดีกว่า กว่าผานพวนนะครับแต่ว่ามันไปน้อยเออมันไปได้ทีละนิดเองอะ ถ้าไถก็ น่าจะหลายวันนะครับเสร็จ อ่าโอเคเข้ามุมเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไถแล้วแหละ อ่าตอนนี้ก็มาไถแล้วนะครับ โอ้ จะลำบากหน่อย โอ้ตามไม่ทันเลยอ่ะ สุดยอดเป็นไงอะไถเขาดีนะ <laughs> เป็นใบ ขนาดยี่สิบนิ้วนะครับฐานสามของตาช้าง ยี่สิบนิ้วก็น่าจะรุ่นอ่า บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่แล้วก็ บี ยี่ บี ยี่เท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ด เออ บี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวะ <laughs> แต่ส่วนรุ่นตระกูลอ่าสามสองสามหกสี่ศูนย์ก็ ต้องเป็นใบขนาดน่าจะยี่สิบยี่สิบสี่นะครับสำหรับผานสาม ไปแล้วก็ยี่สิบสองนะครับ เออ ไถเข้าอย่างดีอ่ะ ติดนิดนึง ขับมือเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับ เออ อ่า คำทอง <laughs> นิดเดียวมันก็ติดแล้วนะครับ ไปไม่ได้ อ่า โอ้ดินนี่อย่างงามเลยนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยอะ ดินดำดีนะดินเหนียว ดินเหนียวก็ ตอนหยอดก็อย่าพยายามอย่าให้น้ำมันแฉะนะครับ เพราะว่าอ่าข้าวโพดมันไม่ไม่ชอบน้ำนะครับ เนี่ยถ้าปั่นเนี่ยถ้าหยอดแล้วก็คืองอกเลยนะครับเนี่ย ก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ ผ่านห้าอ่าผ่านลงผ่านห้าไว้ ต้นผ่านห้าคันที่พ่อตาขับนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ผ่านสามเลยอ่ะ ดูก้อนนี่อย่างใหญ่อ่ะทุกคน มันต้องเอาลึกๆหน่อยนะครับลึกสักหน่อย แต่ว่า มันจะเสียตรงที่เขา เขาไม่ได้แปลครับเนี่ย เจ้าของนาเขาอาจจะไถแค่รอบเดียวนะครับ เนี่ยจะเสียตรงนี้แหละเตรียมดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ไถสองรอบก็ถ้าจะให้ปั่นแบบดีๆเลยก็ยากนะครับ เอา ติดอีกแล้ว ต้องยกผานช่วยสักนิดนะครับ เสียเอ็กขับ เสียเอ็กเปิดเปิดงานให้พ่อตานะครับ <laughs> พี่เอก็มา ขู่ไว้ก่อนเราขู่ไว้ก่อนเออ ติดอีกแล้ว อ่ะติดอีกแล้วก้อนนิดเดียวก็ติดอะทุกคน โอ้ โอ้ อันนี้ไม่ได้รอยเขาไม่ได้ทำอะไรนะเขาปล่อยทิ้งนะครับเนี่ยโคตรรกเลยอ่ะ โอ้ไม่ใช่ <laughs> อย่างรกโอ้พูดไม่สุภาพแล้วพี่สัน เออ โอ้ โอ้ <laughs> โดดไปเป็นม้าเลยนะครับยิ่งกว่าม้าอีกเนี่ย เห็นอีกแล้ว เอาไปไหวเปล่า ไม่ได้อ่ะ ต้องยกฐานนะ แหมยกไม่ได้ยกก็คือต้องยกได้สุดสุดเลยนะ <laughs> ยกนิดเดียวก็ไม่มาต้องยกให้สุด อ่าเรื่องคว่ำไม่ต้องกลัวคว่ำนะครับเพราะว่ามันค้ำผานอยู่นะ ถ้าเกิดไม่มีผาน ถ้าอยากไปเข้าร่องอ้อยอะไรในคว่ำแน่นอนนะครับเพราะมันไม่มีที่ค้ำอยู่นะครับ เออ ยกเว้นว่าจริงหนักจริงๆอ่ะถึงถึงถึงจะคว่ำนะครับถ้าอย่างไถปกติแบบนี้ไม่ไม่คว่ำนะ โอ้ ข้างหน้าเป็นคลองนะครับเนี่ย รกมาก โอ้ใส่เกียร์ผิด อ่ะผมก็ โอ้ โหตกบ่อในคว่ำเลยนะเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ เกือบไปแล้ว น่ะตกอย่างในคว่ำแน่นอนน่ะ โอ้ เดี๋ยวไปส่ง พี่เอก่อน พี่เอกับเสียเอ็ก เอ็กดัมซิง นะครับปตาไถรอนะครับประมาณ ไม่ค่อยเยอะสักประมาณ หกเจ็ดไร่มั้งหรือแปดประมาณนี้แหละ แบ่งกันยังไงดี ผมก็ทำงานได้ช้าหน่อย พ่อระวังนะพ่อ บ้าว <laughs> ผมก็ได้งานน้อยได้ทีละร้อย ก็เท่ากับว่าไปไปไปมาประมาณทีทีละผานหนึ่งของพ่อตานะพ่อตาผ่านห้าเนาะ ของผมทีละผานหนึ่ง มันเข้าทีละสองใบสามเข้านิดเดียวเข้าสองใบก็เท่ากับใบผานพวนของอันนั้นหนึ่งใบนะครับ ก็เท่ากับว่าเอาหกมาหารห้าหรือเปล่า <laughs> แบ่งกันแบ่งเงินแบ่งเงินไม่ลงตัวนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะโอเคนะวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ